และตลอด 2 เดือนที่ผ่านมามีแกนนำการชุมนุมถูกแจ้งข้อหาไปหลายคนนะคะบางคนมีข้อหาพระราชบัญญัติความสะอาดบางคนถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับพระราชบัญญัติจราจรและในช่วง1เดือนที่ผ่านมามีรายงานว่ามีนักเรียนถูกคุกคามไม่ต่ำกว่า 120 กรณีเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความเป็นห่วงเกิดขึ้นนะคะใน นักสิทธิมนุษยชนที่ติดตามสถานการณ์ค่ะและวันนี้ในเวทีเสวนาวิชาการก็ได้มีข้อเสนอเรื่องนี้ว่าควรที่จะหยุดการคุกคามและควรที่จะมีเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
คลิปวิดีโอขณะตำรวจนอกเครื่องแบบ เข้าจับกลุ่มตัวจุฑาทิพย์สิริขันธ์และต้องการให้เธอไปนั่งรถของเจ้าหน้าที่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา การจับกลุ่มลักษณะนี้ถูกตั้งคำถามถึงบทบาทของตำรวจที่ควรจะประสานไปที่มหาวิทยาลัยมากกว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นพูดเป็นตัวอย่างบนเวทีเสวนาประตูไม่ปิดตายการคุกคามเสรีภาพและความเป็นอริยะในสังคมไทย
การยุติการคุกคามเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด นะคะ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราลองสังเกตนะคะ เมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีการคุกคามด้วยการใช้ความรุนแรง มีการฆ่า มีการอุ้มหาย แต่ตอนนี้มันน้อยลง แต่มันกลายมาเป็นการใช้กฎหมายเพื่อคุกคาม ซึ่งตรงนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ และท่านนายกเองเนี่ยท่านไม่ควรที่จะพูดว่าใช้กฎหมาย เพราะกฎหมายเนี่ยมันต้องเป็นธรรม แต่ถ้ากฎหมายมีไปกลั่นแกล้งหรือทำให้คนมันต้องยากลำบากเนี่ย มันจะสร้างเงื่อนไข และทำให้เกิดการ ความคับข้องใจและสุดท้ายมันก็จะไม่จบอะค่ะ
ปี 2557 ตั้งแต่รัฐประหารถึงเดือนสิงหาคมปีนี้มีผู้มาขอความช่วยเหลือจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน 451 คน 253 คดี และกว่า 5 เดือนที่รัฐประกาศบังคับใช้พรก.ฉุกเฉินมีประชาชนถูกดำเนินคดีจากการชุมนุมทางการเมืองจำนวน 63 คนใน 17 คดี มีการตั้งข้อสังเกตที่รัฐบังคับใช้กฎหมายทุกรูปแบบดำเนินคดีกับผู้ชุมนุม เช่นพรบความสะอาด พรบจราจรทางบก พรบโฆษณาโดยใช้เครื่องเสียงมาใช้ดำเนินคดีในการชุมนุมทางการเมือง และ1เดือนที่ผ่านมามีนักเรียนถูกคุกคามกว่า 120 กรณี
ถ้าเราประมวลเนี่ยเราเห็นว่าเขาสร้างภาระให้กับประชาชนเนี่ย ถูกไหมฮะ คือประชาชนพอถูกดำเนินคดีมันจะต้องมาสอนอมาโรงพักหาเงินมาประกันตัวขึ้นลงขึ้นศาลนะคะต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยเราคิดว่ารัฐเนี่ยประสบความสำเร็จนะในช่วงหลังรัฐประหารนะคะ ว่าบางคนที่มาแสดงความคิดเห็นเนี่ย ไปชุมนุมอย่างเงี้ยแล้วพอถูกคดีบางคนก็ถอยไป นะคะก็จะเหลือคนที่ ไม่เป็นภาระทางครอบครัวค่ะ
ขณะที่ตามรัฐธรรมนูญ ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพการแสดงออก การรวมตัวกัน สามารถกระทำได้ตามเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ส่วนบทบาทของรัฐมีหน้าที่คุ้มครองเสรีภาพ ไม่แทรกแซง อำนวยความสะดวก และปราศจากการคุกคาม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยกลไกการทำงานของภาครัฐต้องเป็นคุณต่อการใช้เสรีภาพ ปัจจุบันนี้เรามีพรบชุมนุม ซึ่งกำหนดว่าเป็น notification regime ก็คือเป็นการแจ้งนะคะ การแจ้งแปลว่าแจ้งนะคะ การแจ้งไม่ได้แปลว่าขออนุญาต เราดูเหมือนกับว่ามีลักษณะของการใช้งานของการแจ้งในปัจจุบันเนี่ยมันมีเซนส์ของการขออนุญาตมากกว่าการแจ้ง ซึ่งอันนี้ผิดเลยนะคะ เราพูดได้เลยว่าผิด เพราะว่า ในทางมาตรฐานระหว่างประเทศเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีการดีเบตมาอย่างยาวนาน แล้วก็ได้รับการยืนยันทั้งในศาลภายในประเทศศาลระหว่างประเทศในระดับ UN มันถูกพูดกันมาบ่อยมากๆเลยว่า จริง ๆ แล้วเราไม่ควรจะใช้ระบบขออนุญาตด้วยซ้ำ
ข้อสังเกตจากวงเสวนานี้สะท้อนถึงกรณีที่ประชาชนถูกคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อมุ่งหวังต้องการยับยั้งการชุมนุมเคลื่อนไหว ซึ่งแตกต่างจากในอดีตที่การคุกคามหมายถึงการทำร้ายร่างกาย วงเสวนามองว่าปัจจุบันเป็นการกลั่นแกล้งข่มขู่ละเมิด จากกรณีที่รัฐบังคับใช้กฎหมายกับผู้ชุมนุมในหลากหลายข้อหา หรือท่าทีการเข้าจับกุมผู้ชุมนุมหรือแกนนำหลายเสียงสะท้อนตรงกันว่าการพูดคุยเปิดเวทีรับฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็น น่าจะเป็นทางออกสำหรับสถานการณ์นี้ วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน